สำหรับข่าวต่อไปคุณผู้ชมหลายๆคนนะอาจจะตกอกตกใจนะครับสำหรับคุณโย่งอาร์มแชร์นะครับได้โพสต์ข้อความนะครับสติกระเจิงกลางดึกกันเลยทีเดียวนะครับทำเอาคุณพ่อลูกอ่อนดีกรีพระเอกนะครับอย่างคุณโย่งอาร์มแชร์นะครับล่าสุดเนี่ยทำเอาใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวนะครับเมื่ออยู่ๆเนี่ยคุณโย่งเนี่ยได้โพสต์ว่าส้มหยุดเนี่ยแมวเหมียวตัวน้อยเนี่ยที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยได้หายออกไปจากบ้านช่วงนี้แมวหายออกจากบ้านบ่อยนะ
อืม อืม
ล่าสุดเนี่ยที่หายไปครั้งก่อนเนี่ยรปภ.ได้นะเธอ 300,000 น่ะ
เนาะแมวเปอร์เซีย
มันวิ่งอยู่ในหมู่บ้าน น้องมณีอ่ะ
เนาะอืม
แต่นี่น้องส้มหยุด
ค่ะ
ของคุณโย่งอาร์มแชร์นะครับโดยเหตุการณ์นี้นะครับคุณโย่งเนี่ยได้โพสต์ผ่านทาง Instagram นะครับเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับ และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นจนได้ช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง หลังจากที่ผมพาเจ้าอบเชยเข้านอนเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดินลงไปข้างล่างเพื่อที่จะส่งเจ้าส้มหยุดเนี่ยกับพี่ทูทูนะครับเข้านอนอีกห้องด้วยคุณผู้ชมแต่พอเปิดประตูห้องเข้าไปเท่านั้นแหละใจหายหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยตกใจมาก
อืม
เพราะพบว่าเจ้าส้มหยุดเนี่ยแมวสุดรักเนี่ยหายไปคุณผู้ชมนะครับเหลือแต่พี่ทูทูนั่งอยู่คนเดียวในห้องนะครับ
อ้าว
ผมรู้ทันทีเลยนะตอนนั้นว่าเจ้าส้มหยุดหนีเที่ยวแน่ๆคาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่แม่บ้านเนี่ยมาทำความสะอาดแล้วเผลอเปิดประตูทิ้งเอาไว้นะครับสติกระเจิงมากครับตอนนั้นนะครับเพราะส้มหยุดเนี่ยยังเด็กอยู่และสนมากๆนะครับแถมยังไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเนื่องจากเนี่ยผมเลี้ยงแบบระบบปิด ยิ่งกว่านั้นนะครับที่หลังหมู่บ้านเนี่ยเป็นสวนขนาดใหญ่มีต้นไม้เยอะมากๆนะครับผมกับก้อยแล้วก็รปภ.เนี่ยก็รีบออกกันไปตามหากันโดยด่วนเลยคุณผู้ชมโดยวนกันอยู่ในรอบหมู่บ้านเนี่ยเป็นชั่วโมงนะครับใจเสียมากๆครับจะร้องไห้อยู่แล้ว แต่เดชะบุญโชคดีมากๆที่เจอเพื่อนบ้านที่น่ารักออกมาช่วยกันตามหาเป็นกลุ่มใหญ่เลยคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วหลังจากหากันมากกว่า2ชั่วโมง
อืม โห
พี่เพื่อนบ้านคนหนึ่งเนี่ยก็ไปเจอส้มหยุดนั่งอยู่ใต้ นั่งอยู่ในสวนต้นไม้อย่างสบายใจเฉิบ แต่เรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมมาอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นฮีส
อ๋อออกไปหาแฟน
แมวพอเขาเป็นฮีสเนี่ยเขาก็ต้องหาตัวเมียมาผสมพันธุ์เนาะบางตัวเป็นฮีสมันร้องหนักเลยนะอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุบวกกับที่
อืม ใช่ เป็นสัตว์อืม
ป้าแม่บ้านมาเข้ามาทำความสะอาดแล้วก็ลืมปิดประตูนะครับ
ค่ะ
แถมยังวิ่งเล่นเลยนะเขาบอกว่าส้มหยุดเนี่ยวิ่งเล่นเลยนะโชว์แบบพวกเราเนี่ยให้เห็นการออกกำลังกายเพิ่มมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมนะครับสุดท้ายเป็นยังไงรู้ไหมเจ้าส้มหยุดสุดหล่อของผมก็วิ่งกลับเข้าบ้านเอง แล้วก็เขาก็โพสต์คลิปไว้ผ่านทางอินสตาแกรมของเขานะครับแล้วก็มานั่งรออยู่ที่หน้าประตูแถมยังทำหน้าตาแบบชิวๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโคตรแสบเลยนะครับไอ้ส้มตูดเอ๋ยใจหายกันทั้งบ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับหลังจากที่คุณโย่งอาร์มแชร์โพสต์เนี่ยหลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์หาน้องให้เจอไวๆนั่นนู่นนี่นะครับอ่ะสรุปว่าเจอน้องส้มหยุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับ
อืม อืม ค่ะ
งานนี้เดชะบุญนะที่หาเจอถ้าหาไม่เจอเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าส้มหยุดเนี่ยจะไปหยุดอยู่ตรงไหนนะ
เครียดเลยนะแล้วออกไปตอนกลางคืนน่ะดูในกล้องวงจรปิดเนี่ยเหมือนแบบตอนกลางคืนนะแล้วก็เดินป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมานะส้มไม่ยอมหยุดนะคะ
เครียดนะ
เนี่ยเขาก็โพสต์เป็นคลิปไว้นะเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมนะ
นั่นเนี่ยนางวิ่งไปวิ่งมา
แล้วแมวอ่ะวิ่งเร็วมาก่
ใช
หายไปเลยนะเร็วกว่าหมานะ
แล้วยิ่งเขาเลี้ยงแบบระบบปิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ไม่ได้เจอแบบแมวตัวอื่นนะพอถ้ามันไปเจอตัวอื่นมันยิ่งเตลิดนะบางทีอ่ะ
มันเครียดเนาะ นางเครียดไงคือ อันนี้ฝันเลี้ยงหมาฝันไม่ได้เลี้ยงแมวอยากรู้เหมือนกันว่าแมวอ่ะเราจูงเดินได้ไหมยใส่
จูงได้ฉันเห็นบางคนก็จะจูงแมวเดินนะเธอ
โอ้แต่เขาไม่ค่อยเอาออกมากันไง
ที่นี่ไงเซ็นทรัลอีสต์วิว
อืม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 คือถ้าได้ออกมาบ้างอ่ะสัตว์เขาก็อยากจะแบบปลดปล่อยบางทีเลี้ยงในระบบปิดอะดีแล้วค่ะมันก็จะได้ไม่รบกวนเพื่อนบ้านเนาะแต่ว่านางก็อาจจะอยากออกมาเดินดูนู่นดูนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องจัดการยังไงนะกับคนที่เลี้ยงแมวนะคะเห็นใจนะเพราะถ้าหายไปอ่ะ
เนาะ
แมวหายอะหายากกว่าหมา
เนาะเปิดมาถึงโอ้ ลูกหายไปไหนอะแมวส้มหยุด
อืมใช่
ที่นางเก็บมาตอนนั้นน่ะ
ใจหายเลยนะเออใช่ตัวนี้เหมือนแฟนคลับช่วยกันตั้งชื่อไงตอนนั้นแม่สีตางพอดี <laughs> เลย
ส้มหยุด
ชื่อนี้เลยส้มหยุดนะคะ
นะ เจอแล้วนะครับคุณผู้ชมน้องส้มหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ในสวนนั่งสบายใจ
อืม เออ นะ